ยินดีต้อนรับสู่ลมหายใจแห่งพุทธะ ที่เล่าเรื่องธรรมด้วยถ้อยคำเรียบง่าย แต่ลึกซึ้งถึงใจ วันนี้เราจะพาคุณเดินทางเข้าสู่เรื่องราวที่ไม่ใช่แค่ตำนาน แต่คือกระจกสะท้อนใจเราเอง
อี พี หนึ่ง เมืองบุพวดีและจันทกุมาร ณ ดินแดนอันรุ่งเรืองแห่งหนึ่ง มีนครที่ชื่อว่าบุพวดี เมืองอันงดงามเต็มไปด้วยพฤกษานานาพันธุ์ และผู้คนที่มีชีวิตสงบสุข ภายใต้การครองราชย์ของพระเจ้าเอกราช ผู้มีพระอัธยาศัยอ่อนโยนและใฝ่ธรรม พระองค์มีพระราชโอรสพระนามว่าพระจันทกุมาร พระราชกุมารผู้เปี่ยมด้วยคุณธรรมเฉลียวฉลาด และเป็นที่รักของทั้งพระราชบิดาและประชาชน พระองค์ไม่ได้เป็นเพียงเจ้าชายผู้สูงศักดิ์ แต่ยังทรงได้รับหน้าที่สำคัญในการว่าความและตัดสินคดีต่างๆในราชสำนัก ในห้องพิพากษา พระจันทกุมารทรงตั้งมั่นในความยุติธรรม ทรงยึดถือหลักความจริงและศีลธรรมเป็นสรณะ ไม่เอนเอียงเข้าข้างผู้มีอำนาจหรือคนมั่งมี หากแต่ทรงให้ความสำคัญกับความถูกต้องและหลักธรรม ความยุติธรรมที่ทรงแสดงออกสร้างศรัทธาในหมู่ประชาชนเป็นอันมาก และยังเป็นแสงสว่างให้แก่ผู้ทุกข์ยากที่เคยถูกเอารัดเอาเปรียบภายใต้การตัดสินของพระองค์ ความสงบสุขในเมืองจึงมั่นคงอย่างยิ่ง แต่ในเงามืดของความเป็นธรรม กลับมีสายตาแห่งความริษยากำลังจับจ้องอยู่เงียบๆ บุรุษผู้นั้นคือ พราหมณ์กันทหาร ผู้เคยเป็นข้าราชการในราชสำนัก และเคยมีอิทธิพลไม่น้อยในศาลยุติธรรม การมาของพระจันทกุมารคือจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลง และเป็นประกายแรกของการปะทะกันระหว่าง ความยุติธรรม กับความหลอกลวง ติดตามตอนต่อไป อี พี สอง กันทหารผู้รับสินบน เมื่ออำนาจในมือถูกท้าทายโดยธรรมะ พราหมณ์กันทหารจะใช้กลอุบายใดเพื่อรักษาอิทธิพลของตน
อี พี สอง กันทหารผู้รับสินบน พราหมณ์กันทหารนั้นเป็นบุคคลผู้เคยมีอำนาจในราชสำนักเมืองบุพาวดี ด้วยความชาญฉลาดและฝีปากแหลมคม เขาได้รับความไว้วางใจให้เป็นผู้ตัดสินคดีความสำคัญในอดีต แต่แท้จริงแล้ว เขาคือผู้ใช้ตำแหน่งนั้นหาประโยชน์ให้ตนเองอย่างแยบยล เขารับสินบนจากฝ่ายที่มีอำนาจหรือผู้มั่นมี เพื่อบิดเบือนความยุติธรรม ทำให้ผู้บริสุทธิ์ต้องกลายเป็นฝ่ายผิด และคนผิดกลับลอยนวล ท่ามกลางการปิดปากของเหล่าขุนนางที่ต่างเกรงกลัวในอิทธิพลของเขา เมื่อพระจันทกุมารเริ่มเข้ามาทรงงานในราชสำนัก ทรงมีพระบัญชาให้รื้อฟื้นคดีเก่าๆขึ้นตรวจสอบใหม่ พระองค์ทรงพบหลักฐานว่าหลายคดีที่ตัดสินโดยกันทหารมีพิรุธ และบางรายมีบันทึกการรับทรัพย์สินอย่างมิชอบ พระจันทกุมารจึงทรงยกเลิกคำพิพากษาเหล่านั้น และฟื้นฟูความเป็นธรรมแก่ผู้ที่เคยถูกตัดสินอย่างไม่ถูกต้อง ทำให้ประชาชนเกิดความปลื้มปรีติและสรรเสริญในคุณธรรมของพระองค์มากยิ่งขึ้น แต่สำหรับกันทหารแล้ว นั่นคือการทำลายอำนาจของเขาโดยตรง เขาเริ่มถูกตำหนิจากทั้งภายในและภายนอกราชสำนัก และชื่อเสียงที่เคยสูงส่งก็ค่อยๆพังทลายลง ความโกรธ ความอับอาย และความริษยาเริ่มกัดกินจิตใจของกันทหาร เขาเชื่อว่าพระจันทกุมารไม่ควรเป็นผู้ที่มาลบล้างสิ่งที่เขาสร้างไว้ และในความมืดของใจนั้น เขาเริ่มวางแผนการแก้แค้น ติดตามต่อในตอนหน้า อี พี สาม พระจันทกุมารยุติธรรม เมื่อแสงธรรมท้าทายความมืดแห่งอำนาจ พระจันทกุมารจะเลือกยืนหยัดในหลักธรรมท่ามกลางแรงต่อต้านอย่างไร
อี พี สาม พระจันทกุมารยุติธรรม แม้จะทรงทราบว่าพราหมณ์กันทหารเป็นผู้มีอิทธิพลในหมู่ขุนนาง และมีความสัมพันธ์แนบแน่นกับราชสำนัก พระจันทกุมารก็หาได้เกรงกลัวไม่ พระองค์ทรงตั้งมั่นในหลักธรรม และไม่ยอมอ่อนข้อให้แก่ความอยุติธรรมที่แฝงอยู่ในกลไกอำนาจ เมื่อพระองค์ทรงรื้อฟื้นคดีหลายคดีที่เคยตัดสินอย่างลำเอียง ก็พบว่ามีผู้บริสุทธิ์จำนวนมากที่ถูกกล่าวหาและรับโทษโดยไม่เป็นธรรม พระจันทกุมารจึงทรงสั่งให้มีการไต่สวนใหม่ และประกาศให้คืนสิทธิและทรัพย์สินแก่ผู้ที่เคยถูกพรากไปด้วยอำนาจที่ไม่ชอบธรรม ไม่เพียงแค่ทรงฟื้นฟูความยุติธรรมเท่านั้น พระจันทกุมารยังทรงตั้งหลักในการบริหารราชสำนักด้วยความโปร่งใส ทรงแต่งตั้งผู้พิพากษาที่ซื่อสัตย์และจัดให้มีการตรวจสอบคำพิพากษาอย่างเป็นระบบ ประชาชนเมืองบุพวดีต่างซาบซึ้งในคุณธรรมของพระองค์ และเปล่งเสียงสรรเสริญพระจันทกุมารว่า เป็นเจ้าชายผู้ยุติธรรม ที่นำแสงสว่างกลับคืนสู่เมืองที่เคยถูกความมืดแห่งการทุจริตครอบงำ แต่ยิ่งประชาชนยกย่องพระจันทกุมารมากเท่าไหร่ ความอาฆาตของกันทหารก็ยิ่งรุนแรงขึ้นเท่านั้น เขาเห็นว่าความยิ่งใหญ่ที่ตนเคยมีเริ่มพังทลายลง เพราะเจ้าชายหนุ่มผู้ไม่ยอมโอนอ่อนตามกระแสอำนาจ กันทหารเริ่มวางแผนร้ายลึกในใจ และเริ่มมองหาหนทางที่จะถอนรากพระจันทกุมารให้พ้นจากราชสำนัก โดยไม่ให้ใครสงสัยว่าเป็นฝีมือของเขา ในขณะเดียวกัน พระจันทกุมารกลับไม่มีแม้แต่วูบเดียวแห่งความเกลียดชัง พระองค์ทรงดำรงขันติบารมี ยึดมั่นในความเมตตา และตั้งจิตอธิษฐานว่า หากข้าพเจ้าทำเพื่อประโยชน์สุขของแผ่นดิน โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ขอให้ธรรมะรักษาข้าพเจ้า ความมุ่งมั่นของพระองค์คือพลังที่แม้ไม่มีอาวุธในมือ ก็สามารถต่อสู้กับความชั่วร้ายได้ด้วยจิตใจที่ตั้งมั่นในธรรม ท่าเกิด ติดตามต่อในตอนหน้า อี พี สี่ กันทหารล้างแค้น เมื่อกลอุบายแห่งริษยาเริ่มก่อตัวขึ้นในเงามืด พราหมณ์กันทหารจะวางแผนทำลายพระจันทกุมารอย่างไร
อี พี สี่ กันทหารล้างแค้น ภายใต้รอยยิ้มแห่งราชสำนัก และความสงบที่กลับคืนสู่เมืองบุปผาวดี จากการบริหารอย่างยุติธรรมของพระจันทกุมาร ที่มุมหนึ่งในใจของพราหมณ์กันทหารกำลังเร่าร้อนด้วยไฟแห่งความอาฆาต กันทหารรู้ดีว่าหากปล่อยให้พระจันทกุมารดำเนินราชการต่อไป อำนาจและอิทธิพลของเขาจะถูกทำลายจนหมดสิ้น และจะไม่มีที่ยืนในราชสำนักอีกต่อไป เขาจึงเริ่มวางแผนล้างแค้นอย่างแนบเนียน และใช้เล่ห์เหลี่ยมที่สะสมมาชั่วชีวิตในฐานะนักบวชหลอกลวง เขาหาโอกาสเข้าเฝ้าพระเจ้าเอกราชบ่อยครั้ง พร้อมนำเสนอธรรมพิธีแห่งพราหมณ์โบราณ ที่อ้างว่าสามารถเปิดประตูสู่สวรรค์ได้ หากพระองค์ยอมบูชายัญด้วยของสูงค่า และหนึ่งในสิ่งที่เขาเสนอขึ้นเป็นในคือ ชีวิตของเจ้าชายผู้บริสุทธิ์ ในขณะเดียวกัน การทหารก็เริ่มปล่อยข่าวลืออันบิดเบือนออกไป ว่าพระจันทกุมารแอบมีจิตริษยา อาจคิดการใหญ่แย่งราชสมบัติในอนาคต เสียงกระซิบเหล่านี้ค่อยๆซึมเข้าสู่พระทัยของพระเจ้าเอกราช ผู้แม้จะรักพระโอรสยิ่งนัก แต่ก็เริ่มมีความลังเลและหวั่นไหว ยิ่งเมื่อกันทหารยกองค์การโบราณที่อ้างว่า ผู้ใดสละสิ่งรักยิ่งเพื่อสวรรค์ ผู้นั้นจะบรรลุสุขในโลกหน้า และใช้พิธีกรรมอันอลังการมายืนยัน พระเจ้าเอกราชก็ยิ่งเอนเอียงตาม ในใจลึกๆพระเจ้าเอกราชยังคงลังเล พระองค์ทรงสงสัยว่าการบูชายัญบุตรผู้เปี่ยมคุณธรรมจะเป็นหนทางสู่สวรรค์จริงหรือไม่ แต่การทหารกลับใช้จังหวะแห่งความลังเลนี้ กดดันให้ตัดสินใจในเร็ววัน แผนล้างแค้นเริ่มเข้าใกล้เป้าหมาย และพระจันทกุมารผู้ไม่รู้เลยว่าอันตรายกำลังคืบคลานเข้ามา ก็ยังคงปฏิบัติภารกิจแห่งความยุติธรรม อย่างไม่เหน็ดเหนื่อยด้วยจิตอันบริสุทธิ์ ติดตามตอนต่อไป อี พี ห้า พระเจ้าเอกราชฝันวิมาน เมื่อความใฝ่ฝันถึงสวรรค์เริ่มบดบังแสงของปัญญา พระเจ้าเอกราชจะตัดสินใจตามแผนร้ายของกันทหารหรือไม่ อี พี ห้า พระเจ้าเอกราชฝันวิมาน คืนหนึ่ง หลังจากการเข้าร่วมพิธีพราหมณ์ที่กันทหารจัดขึ้น พระเจ้าเอกราชเสด็จกลับพระตำหนักด้วยพระทัยที่สับสน แม้พระองค์จะยังรักและวางใจในพระจันทกุมาร แต่ถ้อยคำของกันทหารก็กระตุ้นความกลัว ความหวังและความโลภอย่างเงียบงัน ในยามค่ำพระองค์ทอดพระเนตรเห็นดวงจันทร์เต็มดวงแขวนอยู่กลางฟ้า แล้วก็เริ่มนึกถึงชีวิตหลังความตาย หากสวรรค์มีอยู่จริง และผู้ที่เสียสละสิ่งรักยิ่ง จะได้บังเกิดในวิมานอันงดงาม ข้าควรทำเช่นไร ในคืนนั้นเอง พระองค์ทรงฝันประหลาด ฝันว่าได้ขึ้นไปสู่วิมานชั้นฟ้า เห็นปราสาททองล้อมด้วยสระโบกขรณี มีนางฟ้าแวดล้อม และทิพยสมบัติประดับอยู่ทั่วสารพาง เสียงดนตรีทิพย์บรรเลงดั่งมนต์สะกด เมื่อพระองค์ทรงถามว่า ผู้ใดจะได้มาครองวิมานนี้ มีเสียงหนึ่งตอบว่า ผู้ที่สละสิ่งรักยิ่งด้วยใจศรัทธา พระเจ้าเอกราชสะดุ้งตื่น พร้อมพระทัยที่สั่นคลอน เช้าวันถัดมา กันทหารก็รีบเข้าเฝ้า พร้อมทำนายว่า พระสุบินเมื่อคืนคือสัญญาณจากเทวโลก และพระองค์กำลังถูกเรียกเข้าสู่วิมานแห่งทิพย์ กันทหารเร่งเร้าให้พระองค์ประกอบพิธีบูชายัญ และกล่าวย้ำอีกครั้งว่า ของที่มีอานุภาพยิ่งต้องเป็นเลือดเนื้อจากเชื้อพระวงศ์ พระเจ้าเอกราชรู้สึกตึงเครียด แต่ความใฝ่ฝันต่อวิมานบนฟ้าทำให้พระทัยอ่อนลงทุกขณะ พระองค์แม้จะยังมิได้เอ่ยปากตกลง แต่ก็ทรงพับพิจารณาเรื่องนี้อย่างจริงจัง ในอีกด้าน พระจันทกุมารยังคงประกอบราชกิจอย่างสุจริต ไม่รู้เลยว่า พระราชบิดาผู้เคยเป็นร่มโพของพระองค์กำลังถูกกันทหารหลอกล่อให้ยอมพลีชีวิตพระองค์เองเพื่อสวรรค์ที่ไม่มีอยู่จริง ติดตามต่อในตอนหน้า episode หก ช่วงเวลาก่อนพิธีบูชายัญ เมื่อเสียงแห่งธรรมยังพอเหลืออยู่ในใจพระเจ้าเอกราช พระจันทกุมารจะทำอย่างไร เมื่อรู้ว่าโชคชะตาแห่งชีวิตตนถูกกำหนดไว้แล้ว
อี พี หก ช่วงเวลาก่อนพิธีบูชายัญ ข่าวลือเรื่องการจัดพิธีบูชายัญครั้งยิ่งใหญ่ แพร่สะพัดไปทั่วพระราชวัง พระยาชนบทต่างถูกเชิญมาเข้าร่วม ขุนนางทั้งหลายได้รับคำสั่งให้เตรียมสถานที่และเครื่องสังเวยอันสูงค่า แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า เครื่องสังเวยสำคัญที่สุดที่กันทหาเสนอคือ พระจันทกุมาร โอรสผู้เปี่ยมธรรมของพระเจ้าเอกราชเอง จนกระทั่งวันหนึ่ง พระจันทกุมารได้ยินคำสนทนาลับจากข้าราชการกลุ่มหนึ่ง ที่พูดถึงเหยื่อศักดิ์สิทธิ์จากราชวงศ์ พระองค์เริ่มฉุกคิด และเมื่อทรงสืบอย่างเงียบๆ ก็พบความจริงอันน่าสะเทือนใจว่า พระราชบิดากำลังจะบูชายัญพระองค์ เพื่อหวังบังเกิดในสวรรค์ตามคำยุยงจากกันทหาร แม้หัวใจจะสั่นไหวด้วยความเจ็บปวด พระจันทกุมารก็ไม่เคยโกรธ ไม่เคยอาฆาต ทรงรู้ว่าพระบิดาเองก็ตกอยู่ในห้วงแห่งความหลง และถูกหลอกด้วยอำนาจของกิเลสและความกลัวในอนาคต พระองค์จึงเสด็จเข้าเฝ้าอย่างสงบนิ่ง ก้มกราบแทบพระบาท แล้วตรัสด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า ข้าพระเจ้ารู้แล้ว พระบิดากำลังจะสละข้าพระเจ้าเพื่อสวรรค์ หากการพลีชีพของข้าพระเจ้าจะทำให้พระองค์ได้พ้นทุกข์ ข้าพระเจ้าก็ยินดี แต่ข้าขอวิงวอนให้พระองค์ไตร่ตรองใหม่ว่า สวรรค์แท้จริงมิได้อยู่ในวิมาน แต่อยู่ในใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาและปัญญา คำพูดนั้นดังกังวาน ราวเสียงระฆังในใจพระเจ้าเอกราช ทรงนิ่งเงียบอยู่นาน แม้จะสั่นไหว แต่ก็ยังไม่อาจตัดสินใจได้เด็ดขาด เพราะถูกกันทหารผูกจิตไว้ด้วยภาพแห่งสุขทิพย์ พระจันทกุมารรู้ดีว่า แม้ธรรมะจักมีพลัง แต่กิเลสเมื่อฝังรากลึก ก็ต้องใช้ขันติบารมีอันมั่นคง จึงจะสั่นคลอนได้ ในคืนก่อนพิธี พระจันทกุมารนั่งสงบนิ่งกลางลานอุทยาน พระองค์อธิษฐานในใจ ขอจิตแห่งเมตตาและขันติของข้าพระเจ้า จงช่วยปลดเปลื้องมานะในใจผู้คน ขอธรรมะจงชนะ แม้แต่ไม่ต้องใช้กำลัง ติดตามตอนต่อไป อี พี เจ็ด พิธีบูชายัญเริ่ม เมื่อเสียงกลองบูชายัญเริ่มดัง และชะตาชีวิตของพระจันทกุมารถูกวางไว้บนแท่นพิธี บททดสอบแห่งขันติบารมีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกำลังจะเริ่มต้น
อี พี เจ็ด พิธีบูชายัญเริ่ม รุ่งอรุณของวันพิธีมาถึง เสียงกลองศักดิ์สิทธิ์ดังกระหึ่มก้องไปทั่วเมืองบุพวดี ขบวนบูชายัญแห่ผ่านถนนสายใหญ่ สัตว์นานาชนิดถูกนำมาเป็นของสังเวย ทั้งโค กระบือ ม้า และนกต่างๆตามตำราพราหมณ์
ประชาชนจำนวนมากต่างมาร่วมงานด้วยความไม่เข้าใจ หลายคนซาบซึ้งในบรรยากาศอันอลังการ ขณะที่บางคนกลับรู้สึกขัดเคืองในใจ เมื่อเห็นดวงตาสัตว์ผู้เคราะห์ร้าย และรู้สึกคล้ายกับว่า ความยิ่งใหญ่ที่เห็นนี้ มีบางสิ่งผิดแปลกอยู่ลึกๆ ณ กลางลานพิธี พราหมณ์กันทหารยืนประจำแท่นกลาง สวมเครื่องทรงสีแดงฉาด ท่าทางสง่าแต่แฝงไปด้วยความทะเยอทะยาน พระเจ้าเอกราชประทับอยู่ในที่นั่งสูงสุด โดยมีใบหน้าครุ่นคิดอย่างเงียบงัน พระจันทกุมารถูกนำมายังลานพิธี ท่ามกลางสายตาตื่นตระหนกของประชาชนที่เริ่มเข้าใจความจริง ขุนนางบางคนถึงกับร้องอุทานในใจ จับพลีเจ้าชายจริงหรือ แต่พระจันทกุมารมิได้ตื่นตระหนกเลยแม้แต่น้อย พระองค์ทรงสงบนิ่ง แม้ร่างกายจะถูกมัดด้วยเชือกแห่งพิธีกรรม พระพักตร์ของพระองค์กลับเต็มไปด้วยเมตตา ปราศจากความโกรธเกลียด เมื่อกันทหารเงื้อมีดบูชายัญขึ้นเบื้องหน้า พระจันทกุมารตรัสเสียงเรียบสงบว่า ขอให้ท่านหยุดเสียเถิด หากสวรรค์จะต้องได้มาด้วยโลหิตของผู้บริสุทธิ์ เช่นนั้นก็หาใช่สวรรค์แท้จริงไม่ ผู้ที่อยากขึ้นฟ้า แต่สร้างกรรมดำในดิน จะไม่มีทางพบสุขนิรันดร์คำกล่าวของพระองค์ไม่เพียงแต่สะกดใจผู้คนทั้งลานพิธี แต่ยังสะเทือนถึงพระทัยของพระเจ้าเอกราช พระองค์มองดวงตาโอรสซึ่งเปี่ยมด้วยแสงธรรม และน้ำตาก็เริ่มคลอเบ้า พราหมณ์กันทหารพยายามเร่งให้พิธีดำเนินต่อ แต่ก่อนที่มีดจะฟันลงจากมือ เสียงหนึ่งดังก้องเหนือแผ่นฟ้า หยุดพิธีนี้โดยพลัน สายฟ้าแลบเหนือศีรษะของทุกคน เมฆหมอกเปิดออก เผยให้เห็นบุรุษสูงศักดิ์ผู้เปล่งประกาย นั่นคือท้าวสักกะเทวราช หรือพระอินทร์ผู้เสด็จลงจากเทวโลกเพื่อลบล้างพิธีกรรมอันชั่วร้ายนี้ด้วยพระองค์เอง ติดตามตอนต่อไป อี พี แปด เทพช่วยเหลือ เมื่อท้าวสักกะปรากฏต่อหน้าสาธารณชน เพื่อหยุดยั้งพิธีบูชายัญ ความยุติธรรมจะได้รับการฟื้นฟู และความชั่วร้ายจะถูกเปิดโผงอย่างไร อี พี แปด เทพช่วยเหลือ กลางลานพิธีบูชายัญอันเงียบงัน เสียงประกาศก้องจากเบื้องฟ้าเพิ่งจางลงไป ทุกสายตาต่างจับจ้องไปยังร่างเปล่งประกายที่ลอยลงมาจากฟากฟ้า ท่ามกลางแสงเรืองรองและกลิ่นหอมแห่งทิพยบุปผา บุรุษผู้มีรัศมีรอบกายยืนอยู่ท่ามกลางลานพิธี นั่นคือท้าวสักกะเทวราช ผู้เป็นจอมแห่งเทวโลก เสด็จลงมาด้วยพระองค์เอง เพื่อหยุดยั้งความผิดบาปอันใหญ่หลวงที่กำลังจะเกิดขึ้น เสียงของพระองค์เปล่งออกมาอย่างหนักแน่น เจ้าบุคคลผู้มีใจอันเศร้าหมอง ผู้ใดหลอกให้ราชาฆ่าบุตรแห่งตน เพื่อหวังขึ้นสวรรค์ ผู้นั้นมิได้สร้างบุญ หากแต่สร้างบาปเผาผลาญตนเองและแผ่นดิน สายตาของท้าวสักกะหันไปที่กันทหารผู้สั่นระริก เจ้าคือผู้ชักนำราชาสู่หนทางมืด เจ้าคิดว่าข้าผู้บริสุทธิ์แล้วจะขึ้นสวรรค์หรือ หากมีสวรรค์ที่ได้มาด้วยโลหิตของลูก จงถามใจตนเองว่า สวรรค์เช่นนั้นบริสุทธิ์หรือไม่ สิ้นเสียง เทวดาองค์อื่นๆ ปรากฏขึ้นทั่วลานพิธี พายุสงบลงทันที เครื่องสังเวยทั้งหลายถูกปลดปล่อย สัตว์น้อยใหญ่ต่างวิ่งกลับสู่เสรี เหล่าประชาชนต่างพากันกราบไหว้และเปล่งเสียงสาธุทั่วทั้งเมือง พระเจ้าเอกราชทรงน้ำตาไหลพราก พระทัยสั่นไหวอย่างหนัก พระองค์เสด็จลงจากบัลลังก์และเข้ากอดพระจันทกุมาร พลางตรัสว่า ลูกเอ๋ย พ่อหลงผิดไปแล้ว พ่อไม่ควรปล่อยให้กิเลสบดบังใจจนคิดบาปกับลูกผู้เป็นแสงสว่างของราชสำนัก พระจันทกุมารทรงยิ้มอย่างอ่อนโยนและตรัสด้วยเสียงสงบ หากพระองค์สำนึกแล้ว นั่นคือกุศลอันยิ่ง เพราะมนุษย์ย่อมผิดพลาดได้ แต่ผู้ที่กล้ายอมรับความผิดด้วยใจบริสุทธิ์ นั่นแลคือผู้ใกล้ธรรม ท้าวสักกะเทวราชตรัสเสริมว่า ผู้เป็นราชาไม่อาจมีใจอ่อนแอต่อกิเลส เพราะแผ่นดินจะพลอยมืดตามจิตของผู้นำ แต่วันนี้แสงแห่งขันติบารมีของจันทกุมารได้ปลุกโลกนี้ให้ตื่นขึ้นแล้ว ท่ามกลางแสงเทวะที่อบอวล พระจันทกุมารถูกปลดปล่อยจากพันธนาการ ท้าวสักกะและเหล่าเทวดาลับจากไป ทิ้งไว้เพียงแสงแห่งธรรมที่สว่างทั่วเมือง ติดตามตอนต่อไป อี พี เก้า ชะตากรรมของกันทหารและพระเจ้าเอกราช เมื่อความจริงถูกเปิดโปงต่อสาธารณชน ชะตาของกันทหารผู้หลอกลวงและพระราชาผู้หลงผิดจะจบลงเช่นไร อี พี เก้า ชะตากรรมของกันทหารและพระเจ้าเอกราช
เมื่อท้าวสักกะเทวราชเสด็จกลับสู่เทวโลก ทิ้งไว้เพียงสายลมแห่งธรรมที่โบกพลิ้วทั่วนครบุพวดี พระราชสำนักก็ตกอยู่ในความเงียบงันที่เต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนจากความจริงอันเปิดเผย บัดนี้ไม่มีผู้ใดในนครที่ไม่รู้ว่า พราหมณ์กันทหารคือผู้ชักนำพระเจ้าเอกราชให้ตกอยู่ในอำนาจแห่งความหลง ด้วยกลอุบายอันแยบคาย ปั้นแต่งพิธีบูชายัญอันโหดร้าย เพื่อสนองความริษยาในใจ ประชาชนผู้เคยเคารพศรัทธาในศาสนาพราหมณ์บางกลุ่ม ถึงกับหลั่งน้ำตาเมื่อรู้ว่าศาสนธรรมที่ตนยึดถือ ถูกบิดเบือนเพื่อผลประโยชน์ของคนเพียงคนเดียว เสียงประชามติเริ่มดังขึ้นในราชสภา ปล่อยเขาไว้ไม่ได้ กันทหารต้องได้รับโทษ พระเจ้าเอกราชแม้จะรู้สึกผิดอย่างสุดซึ้ง ก็ไม่อาจหลบเลี่ยงภาระของกษัตริย์ ผู้ต้องชี้ขาดความยุติธรรม พระองค์ทรงประกาศกลางท้องพระโรงด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า แม้กันทหารเป็นพราหมณ์ผู้มากด้วยพิธีกรรม แต่ความชั่วที่เขาได้ก่อต้องทำให้แผ่นดินต้องเปื้อนด้วยเลือดแห่งลูกบริสุทธิ์ พ่อผู้ลวงตนเองด้วยความฝันถึงสวรรค์ ย่อมมีโทษไม่ต่างจากฆาตกร พระองค์จึงมีพระบัญชาให้เนรเทศกันทหารออกจากเมือง และห้ามมิให้ผู้ใดเชิญเขาเข้าราชสำนัก หรือประกอบพิธีกรรมใดอีกตลอดชีวิต เมื่อรับโทษกันทหารมิได้ร้องขออภัย เพียงแต่อับอายและสั่นสะท้านด้วยความพ่ายแพ้ เขาเดินออกจากเมืองไปอย่างเดียวดาย ภายใต้แววตาประณามของผู้คน และไม่มีแม้แต่เงาของอำนาจในอดีตติดตามไป สำหรับพระเจ้าเอกราช พระองค์ทรงถอดมงกุฎชั่วคราว และไปจำศีลภายในวัดแห่งหนึ่ง เพื่อแสดงความสำนึกผิดต่อสิ่งที่เกือบพรากชีวิตของพระโอรส และเพื่อขัดเกลาจิตใจที่เคยหม่นมัวด้วยกิเลส ท่ามกลางความสับสน พระจันทกุมารมิได้เกลียดชังผู้ใด พระองค์ยังคงสงบนิ่ง และคอยดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนด้วยเมตตาและขันติไม่เปลี่ยนแปลง ความสงบเริ่มคืนสู่เมืองบุพวดีอีกครั้ง แต่ยังคงมีคำถามในใจของผู้คนว่า เจ้าชายผู้เปี่ยมธรรมนี้ สมควรแล้วหรือไม่ที่จะเป็นผู้นำแผ่นดิน
อี พี สิบ ขึ้นครองราชย์และคติธรรม หลังเหตุการณ์บูชายัญที่ถูกหยุดยั้งโดยเทวดา และความจริงถูกเปิดเผยต่อหน้าสาธารณชน ชื่อเสียงของพระจันทกุมารก็กลายเป็นดั่งดวงจันทร์เต็มดวง ส่องแสงกลางใจของชาวนครบุพวดี เมื่อพระเจ้าเอกราชทรงปลีกวิเวกเพื่อไถ่บาปตามธรรมราชา ประชาชนและขุนนางต่างพร้อมใจกัน ทูลอัญเชิญพระจันทกุมารขึ้นครองราชย์ ด้วยความรัก ความเคารพ และความศรัทธาในขันติบารมี ที่พระองค์ได้แสดงให้โลกเห็น พระจันทกุมารมิได้ยินดียินร้ายในตำแหน่งอันสูงส่ง พระองค์ตรัสว่า ข้าพเจ้ามิได้หวังครองแผ่นดินเพื่อยิ่งใหญ่ แต่เพื่อรักษาธรรมให้ดำรงอยู่ในแผ่นดินนี้ เพื่อให้คนดีมีกำลังใจ และคนพลาดมีทางกลับใจ ใต้การครองราชย์ของพระองค์ เมืองบุพวดีเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ผู้คนกล้าพูดความจริง ศาลยุติธรรมโปร่งใส ขุนนางผู้มีธรรมได้รับความเชื่อถือ ขณะที่ผู้ละโมบถูกปลดจากตำแหน่ง แต่สิ่งสำคัญยิ่งกว่าการปกครองคือ คำสอนที่พระองค์ทิ้งไว้ให้กับแผ่นดิน ว่าแม้จะถูกกลั่นแกล้งข่มเหง หรือถูกทรยศโดยผู้เป็นที่รัก หากจิตยังมั่นคง ไม่โกรธ ไม่พยาบาท และยังยืนหยัดในความถูกต้องได้ นั่นคือชัยชนะที่แท้จริง และชัยชนะของพระจันทกุมารนั้น ไม่ได้ชนะด้วยดาบหรืออำนาจ แต่ด้วยขันติ ความอดทนอดกลั้นอันอ่อนโยนที่สุดในโลก แต่แข็งแรงพอจะเปลี่ยนโลกได้